สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ Channel Pink angel code ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาตรวจดวงชะตากัน ซึ่งคลิปนี้นะคะเป็นดวงส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วค่ะ นั่นก็คือเป็นการทำนายภาพรวมในเดือนธันวาคมนั่นเองสำหรับคนที่อยากจะดูอ้างอิงจากวันเกิดของตัวเองนะคะ ก็คือจะเป็นช่วงระหว่างวันที่ สิบหก กันยาถึงวันที่ สิบหก สิงหาค่ะ ส่วนใครที่อยากจะอ้างอิงการดูลัคนาก็สามารถดูคลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน มาเดี๋ยวเราเข้ามาสู่ขั้นตอนการทำนายกันเลยนะคะ ก่อนอื่นจะขออนุญาตสับไพ่ก่อนนะคะ สิบสอง ใบเป็นตัวแทน สิบสอง ภพเรือน สิบสอง เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะ แล้วก็ใครนะคะที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งนะคะ เป็นกำลังใจให้กับปิ๊งได้ง่ายๆ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ สีไพ่น่ารักเนาะ <laughs> สีเหลืองอลามเลย มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สิบสอง ใบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด และ สิบสอง ได้มาเรียบร้อยแล้วค่ะ สิบสอง ใบ ดูซิจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ตั้งแต่ตำแหน่งแรกเลย ตนุ กดุมภะ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายคือตำแหน่งวินาศค่ะ โอเค ชาวราศีกรกฎเครียดอะไรเนาะ ดูสิ ทำไมไพ่มันขึ้นมาดูกดดันดูเครียดจังเลยตั้งแต่ใบแรกเลยนะคะ โอ้โห ความรู้สึกของคุณนะคะ อืม คือตอนนี้สิ่งที่ชาวกรกฎกลุ่มคนธาตุน้ำคิดเนี่ย มันจะมีเรื่องที่คุณอาจจะรู้สึกกุ้มใจเครียดวิตกกังวลอยู่นะคะ แล้วก็มันเหมือนกับว่าตัวคุณเนี่ยกำลังเอาความคิดลบๆนี่แหละมาทิ่มแทงตัวเองอยู่ อาจจะเป็นปัญหานะคะที่แบกรับ แล้วก็พอมันมีปัญหาตรงนี้เกิดขึ้นเนี่ย สิ่งที่มันมีผลกระทบเพิ่มเติมนอกเหนือจากในเรื่องของความรู้สึกของคุณที่มันดูหดหู่ มันดูเป็นสีเทา มันดูเป็นสีดำแล้วเนี่ย มันจะทำให้อารมณ์ของคุณในช่วงนี้เนี่ยหงุดหงิดง่าย ต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่าขึ้นมาว่าเวลาตอนที่คุณทำอะไรก็แล้วแต่แล้วแบบมันไม่ได้ดั่งใจ หรือว่าคุณไปนึกถึงเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่มันมีความรู้สึกว่ามันไม่น่าจะเป็นแบบนี้เลย ทำไมมันไม่ดีกว่านี้อะไรเงี้ย บางทีคุณอาจจะไปหาคำตอบกับสิ่งที่มันไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ในทันทีทันใดอะ เวลาคนที่เจอปัญหาแบบนี้นะ คนที่มาดูดวงกับปิ๊งเนี่ย ปิ๊งจะแนะนำเขาก่อนเสมอเลยค่ะว่าสิ่งแรกที่คุณจะต้องทำเนี่ย คือเราจะต้องยอมรับอะยอมรับความเป็นจริงกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นว่าตอนนี้มันเป็นแบบนี้ เมื่อไหร่ที่เรายอมรับได้ เราก็จะสามารถที่จะมีสติได้ แต่เมื่อไหร่ที่คุณยังยอมรับไม่ได้ แล้วคุณมีการคาดหวัง คุณมีการคิดว่าทำไมมันต้องเกิดขึ้น ทำไมอย่างงุ้นอย่างนี้ คือคุณไปย้อนอดีตอะมันมันไม่มีอะไรดีค่ะ ยอมรับเสร็จตั้งสติเสร็จแล้วคุณลองค่ะนะคะ ลองจัดสรรลองคิดลองวางแผนดูว่ามันมีเรื่องไหนที่คุณสามารถที่จะแก้ไขได้บ้าง ทีนี้ไอ้ด้วยความที่ว่าตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกทุกข์อยู่ในใจ แต่สิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกสบายอกสบายใจมากขึ้นนะคะ นั่นก็คือจะเป็นตำแหน่งเพื่อนนั่นเองนะ ตำแหน่งเพื่อนก็คือคุณยังมีเพื่อนที่ดี คุณยังมีเพื่อนที่แบบจริงใจกับคุณแล้วเขาก็พร้อมที่จะ support คุณ บางคนหายากมากเลยนะ กับการที่จะเจอเพื่อนดีๆ แต่ว่าตอนนี้มันเหมือนกับว่าถ้าเกิดคุณนะต้องการความช่วยเหลือเนี่ย เพื่อนคนรอบข้างนะคะ เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือแล้วก็ support คุณเต็มที่ มันเป็นความโชคดี มันเป็นเหมือนพลังใจอะ เพราะว่าคนเราทุกคนค่ะ เวลาช่วงที่เราทุกข์หรือว่าเรารู้สึกแย่ สิ่งที่เราต้องการมากที่สุด บางครั้งอาจจะเป็นคำพูดง่ายๆก็ได้ ขอแค่ใครสักคนหนึ่งมาบอกกับเราว่าเราเก่งพอ ขอแค่ใครสักคนหนึ่งมาบอกกับเราว่า ให้เราสู้ต่อ หรืออาจจะมีประโยคอะไรก็แล้วแต่ที่มันทัดใจคุณ ทีนี้เพื่อนจะทำหน้าที่ดีมาก แปลว่าเพื่อนจะมีบทบาท กับชีวิตของคุณในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ในระหว่างเดียวกันค่ะ พอคุณเครียดปุ๊บ คุณไปหาเพื่อน เพื่อนสร้างความสุขกายสบายใจให้กับคุณ มันเลยทำให้ในเดือนนี้ค่ะ คุณอาจจะมีการนัดเจอกับเพื่อนนะคะ หรือว่ามีการพูดคุยกันมากกว่าที่ผ่านมานะคะ ด้วยความที่ว่าชาวราศีกรกฎเนี่ยเป็นกลุ่มคนธาตุน้ำเนาะ บทที่จะคุยก็คุย แต่ว่าอาจจะแบบมามาหายหายไปนะคะ แต่ว่าณตอนนี้กลายเป็นว่าความสัมพันธ์มันแน่นแฟ้นมากขึ้น คุณสามารถที่จะเปิดใจ แล้วก็คุณสามารถที่จะเหมือนกับสื่อสารกับใครได้อย่างตรงไปตรงมา โดยที่คุณแบบไม่ต้องเก็บไปทุกข์ทรมานอยู่คนเดียวนะคะ ทีนี้พอมาพูดถึงเรื่องเพื่อนกันเรียบร้อยแล้ว เราจะมาดูสิ่งที่มันใกล้ตัวคุณขยับเข้ามาอีก นั่นก็คือในเรื่องของงานนั่นเองนะคะ พูดถึงในเรื่องของงานนะ ยังคงชื่นใจอยู่นะคะ เพราะว่าขึ้นมาว่าในเรื่องของตำแหน่งงานเนี่ย คุณยังคงสามารถที่จะบริหารงานได้ดี ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ คนที่ทำงานประจำอยู่ คุณจะทำงานได้ตามเป้าหมาย ตามทำงานได้ตามที่ตัวเองตั้งใจแล้วคาดหวังไว้นะคะ ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ย มันเหมือนกับคุณจะได้อย่างลงตัว คือบางทีบางคนอาจจะมีความเครียดตรงที่ว่า เอ๊ะ ทำไมงานมีปัญหา ทำไมตรงนั้นตรงนี้มันติดขัด ตรงนี้ไม่มีค่ะนะคะ ขึ้นมาว่าราบรื่นมากๆเลย แต่ถึงแม้งานจะราบรื่นเนี่ย อาจจะยังต้องฝ่าฟันแล้วก็สู้พยายามกันในเรื่องของการเงินอยู่ เพราะว่าตำแหน่งการเงินนะขึ้นมานะคะ มันเป็นไพ่นักสู้ แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่พร้อมสู้นะ แปลว่าสถานการณ์การเงินของคุณเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของรายรับรายจ่ายที่มันยังชนกันอยู่แต่สุดท้ายแล้วเป็นยังไงคะคุณหาทางออกได้คุณมีเลือดนักสู้คุณเป็นนักรบอะเออมาสิไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะหาทางมาสิเดี๋ยวฉันจะจัดสรรบริหารแบบนู้นแบบนี้มันเลยทำให้คุณผ่านพ้นสถานการณ์นี้ไปได้ มีสติเยอะๆปิ๊งบอกแล้วปัญหาเนี่ยคนทุกคนมีปัญหาเข้ามาอยู่แล้วค่ะแต่เพียงแต่ว่าแต่ละคนจะจัดการยังไงแล้วก็ปิ๊งเชื่อว่าสำหรับชาวราศีกรกฎเองเนี่ยคุณเข้มแข็งมากในเดือนนี้คุณจะผ่านพ้นกับอุปสรรคต่างๆไปได้แน่นอนค่ะส่วนต่อมานะคะก็คือจะเป็นตำแหน่งที่บ้านกันบ้างเรามาพูดถึงบ้านกันบ้างว่าเป็นยังไงบ้างในเรื่องของญาติพี่น้องค่ะแน่นอนค่ะว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะเจอญาติพี่น้องนะคะบางคนอาจจะเหมือนกับมีการนัดพบนัดคุยกันมันก็เป็นช่วงสิ้นปีอ่ะก็เป็นปกติที่อาจจะมีการอยากจะเจอนะคะใครคนใดคนหนึ่งหรือว่าอาจจะมีการรวมญาติกันเกิดขึ้นนะคะทีนี้รวมญาติกันเนี่ยมันก็อาจจะเป็นในเรื่องของการทำบุญบ้านการเจอญาติพี่น้องนะมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีค่ะนะคะรวมถึงในเรื่องของการที่จะสร้างมิตรภาพสร้างแบบเหมือนกับอารมณ์แบบกระชับมิตรอะทำให้มันดีขึ้นนะคุณก็รู้สึกโอเคสบายอกสบายใจนะคะทีนี้ในเรื่องของญาติเนี่ยส่วนใหญ่ญาติที่จะเข้ามาหาคุณเนี่ยก็ดีนะปิ๊งมองว่าไม่ได้ส่งผลเสียอะไรเลยเพราะว่าขึ้นมาว่าการเจอกันครั้งนี้มันค่อนข้างที่จะทำให้คุณรู้สึกดีมากกว่ารู้สึกแย่ด้วยซ้ำส่วนในเรื่องของที่อยู่อาศัยค่ะนะคะที่อยู่อาศัยของคุณก็ส่งเสริมคุณมากๆเลยโดยเฉพาะคนที่ทำงานอยู่ที่บ้านหรือการหาเงินโดยการใช้พื้นที่ที่อยู่อาศัยของตัวเองเนี่ยขึ้นมาโดดเด่นค่ะแต่ว่าคุณอาจจะต้องปรับอาจจะเพิ่มนิดนึงละกันนะคะถ้าเกิดเป็นทริคเล็กๆเป็นการเสริมดวงเล็กๆที่คุณสามารถทำได้โดยที่ไม่ต้องไปเสียเงินมากนั่นก็คือในเรื่องของการปลูกต้นไม้หรือการหา ต้นไม้นะดอกไม้อะไรก็ได้มาวางมาประดับก็จะเป็นตัวส่งเสริมเป็นตัวกระตุ้นนะคะโดยเฉพาะใครที่แบบเป็นหน้าร้านนะคะอยากจะกระตุ้นในเรื่องของอ่าการงานในเรื่องของแบบความโชคดีต่างๆเรียกเงินเรียกทองให้คุณทำตามนี้เลยนะคะถ้าเกิดแบบเอาตามถูกหลักแบบ ฮวงจุ้ยจริงๆอ่ะปิ๊งก็อยากจะให้เป็นเหมือนกับดอกไม้ห้าสีถ้าเกิดหาดอกไม้จริงไม่ได้ก็เอาเป็นดอกไม้ปลอมก็ได้เอาที่คุณถนัดละกันแต่ว่ามันจะทำให้ในเรื่องของพลังงานหรือว่า สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันสมดุลมากขึ้นนะคะแล้วจะทำให้คุณรู้สึกสุขกายสบายใจแล้วก็มีความสุขด้วยส่วนต่อมานะคะจะเป็นตำแหน่งปุตตะจะหมายถึงสิ่งใหม่ๆอะไรใหม่ๆที่มันจะเกิดขึ้นในเดือนนี้ทีนี้สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยอืมปิ๊งมองว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวคุณเท่าไหร่นักแต่นะคะในเดือนนี้มีเกณฑ์มีแนวโน้มค่ะที่จะมีคนอายุน้อยมากกว่านะคะอายุน้อยกว่าคุณไม่ใช่อายุน้อยมากกว่าอายุน้อยกว่าคุณนะเขาเข้ามาติดต่อคุณหรือว่าคุณอาจจะต้องไปโฟกัสดูแลคนที่อายุน้อยกว่านั่นหมายถึงอะไรลูกคุณหลานคุณนะสัตว์เลี้ยงต่างๆเนี่ยอาจจะต้องได้รับการดูแลการประคบประหงมเป็นพิเศษโดยเฉพาะคนที่มีลูกค่ะนะคะอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขารู้สึกหวั่นไหวเขาต้องการพลังกายพลังใจหรือว่าความอบอุ่นจากเราต้องการที่จะใช้เวลาร่วมกับเราก็ต้องแบ่งเวลาแล้วก็จัดสรรดีๆนะคะและต่อมานะคะก็คือจะเป็นตำแหน่งอลิจริงๆตำแหน่งอลิไม่มีอะไรนะ ไม่ได้มีอะไรน่ากลัวเลยค่ะ เพราะขึ้นมาว่าอลิทำอะไรคุณไม่ได้นะคะ อาจจะมีในเรื่องของบางคนที่อาจจะไม่พอใจในพฤติกรรมของคุณ เพราะว่าบางทีคุณทำอะไรคุณอาจจะไม่ได้ดังใจเขา แต่เขาทำอะไรคุณไม่ได้นะคะ เพราะว่าตำแหน่งเนี่ยในเรื่องของตำแหน่งวินาศความทุกข์ใจต่างๆเนี่ย คือเวลาตอนที่มีปัญหากันหรือว่ามีการทะเลาะขัดแย้งกับใครก็แล้วแต่เนี่ย คุณจะอาศัยความนิ่ง นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว สยบการปะทะขัดแย้งมันเลยทำให้มันไม่มีอะไรที่มันบานปลายนะคะ แต่ก็ต้องในเรื่องของระวังในเรื่องของความเครียดที่คุณน่ะอาจจะไม่ได้แสดงออกให้คนอื่นรู้ แต่ว่าใจคุณเนี่ยมันอาจจะยังทุกข์อยู่เท่านั้นเองนะคะ และต่อมานะคะเราจะมาดูถึงในเรื่องของความรักกันบ้าง ความรักเป็นยังไงสำหรับคนที่มีคู่สำหรับคนที่แต่งงานแล้ว ความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะเหมือนกับมองคนละมุมนะปิ๊งมองว่ามันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนอะไรบางอย่าง เพราะเหมือนกับว่าคุณทั้งคู่เนี่ยมองเป้าหมายต่างกันละ คุณทั้งคู่มองถึงในเรื่องของ อนาคตของตัวคุณทั้งคู่ที่ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ อ่า อันนี้แต่ไม่ได้บอกว่าจะมีเกณฑ์เลิกหรืออะไรกันนะ แต่จะต้องมีการปรับทัศนคติ <laughs> ต้องมีการปรับกันนิดนึง ต้องมีการพูดคุยกันนิดนึงนะ ชีวิตคู่อ่ะมันก็ พออยู่กันไปนานๆเนี่ย มันจะเป็นเหมือน partner เป็นเหมือนคนในครอบครัว อาจจะไม่ได้มีความหวานนะคะ อย่างที่คุณคาดหวัง อย่างที่คุณตั้งใจ แต่ว่าตอนเนี้ยมันเหมือนกับคุณเนี่ย อาจจะต้องมีการพูดคุยนะคะ วางแผนกันมากขึ้นว่าแต่ละคนเนี่ยมีเป้าหมายในชีวิตแบบไหน มันจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยกลับมาดีขึ้นนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันเหมือนกับคุณก็ไม่พูด เขาก็ไม่พูด ส่วนคนโสดจะเป็นยังไง ไหนดูซิขยายไพ่เพิ่มนิดนึง คนโสดเสน่ห์แรงนะ สิ้นปีนี้คุณเสน่ห์แรงอะไปที่ไหนก็มีแต่คนสนใจคุณนะ The World นะ ไปที่ไหนก็รู้สึกก็เป็นสาวฮอต หรือบางทีคุณอาจจะไม่ต้องไปไหนก็ได้ คุณอยู่เฉยๆ คุณโพสโซเชียล คุณอะไรของคุณตามปกติ ก็จะมีคนแบบ สนใจคุณค่อนข้างที่จะเยอะ เอาจริงๆคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่แล้วแหละ แต่เพียงแต่ว่าตัวคุณเองเนี่ย เอ่อ อาจจะเหมือนกับอย่างที่ปิ๊งบอกว่าการ การแบบดูแลตัวเองของคุณเนี่ย คุณจะดูแลตัวเองตามอารมณ์ ช่วงไหนที่คุณอารมณ์ดี คุณก็อยากจะแต่งตัวสวย อยากจะดูแลตัวเอง อยากจะเสริมหล่อ แต่ช่วงไหนที่คุณมีความรู้สึกว่า เออ ฉันไม่เอาอะไรเลย ฉันเครียด คุณก็ไม่ดูแลตัวเองเลย ฉะนั้นกลับมาค่ะนะ ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่คุณกลับมาดูแลตัวเองรับรองค่ะ ความเป็นสาวฮอต แล้วก็หนุ่มฮอตของคุณเนี่ยกลับมาแน่นอนนะคะ ทีนี้จะมาจากไหนนะ มันก็มาสองมุมนะมุมที่หนึ่งก็คือในเรื่องของสถานที่กลางคืนนั่นเอง ส่วนอย่างที่สองก็คือในเรื่องของออนไลน์ แต่ถ้าเกิดเป็นออนไลน์เนี่ย มันจะเป็นรักระยะไกลแล้วนะ อืม อาจจะแบบไปดิวต่างประเทศหรืออะไรยังไงก็ว่ากันไป แต่ปิ๊งมองว่าสุดท้ายแล้วอ่ะคนที่เข้ามาเนี่ย เขาก็เข้ามาเพื่อที่จะเป็นช้อยให้กับคุณ คุณจะเป็นคนที่มีสิทธิ์เลือกมากกว่าที่ใครสักคนหนึ่งจะมาเลือกคุณค่ะ และต่อมานะคะเราจะมาพูดถึงในเรื่องของสุขภาพกันนะคะสุขภาพสิ่งที่ต้องระวังเลยค่ะนะคะต้องระวังเกี่ยวกับ ช่องท้องนะช่วงล่างอะนะคะตั้งแต่ตั้งแต่ท้องเป็นต้นไปเนี่ยจะมีปัญหาถ้าเกิดเป็นช่วงท้องก็อาจจะเป็นแบบ โรคกระเพาะนะคะหรือว่าระบบขับถ่ายไม่ดีนะคะอาจจะเป็นท้องอืดท้องเฟ้อท้องเสียท้องร่วงอันนี้มันได้หมดเลยนะคะแล้วก็สิ่งที่เพิ่มเติมมากที่สุดเลยที่อยากจะให้คุณทำก็คือในเรื่องของการทานน้ำเพราะไพ่กำลังขึ้นมาเกี่ยวกับน้ำแปลว่าคุณอาจจะละเลยตัวเองไปไม่ค่อยทานน้ำเท่าไหร่ทานน้ำน้อยทำให้มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพเกิดขึ้นนะคะส่วนในเรื่องของเกณฑ์อุบัติเหตุก็ต้องหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุนะคะมันเกี่ยวข้องกับทางน้ำมาแปลว่าอะไรถ้าเกิดช่วงนี้อาจจะต้องมีในเรื่องของแบบ การที่จะไปเล่นน้ำนะเดินทางไกลนะไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวน้ำตกก็ระมัดระวังกันนิดนึงละกันนะคะ และตำแหน่งสุภะค่ะเรามาดูกัน ยังมีคนอุปถัมภ์ยังมีคนช่วยเหลือคุณอยู่หรือเปล่า โดดเดี่ยวเลยนะคะชีวิตต้องสู้เลยเพราะขึ้นมาตำแหน่งสุภะเนี่ย ไม่ได้มีในเรื่องของอ่าการที่จะได้รับความเมตตาหรือการช่วยเหลือจากใครแต่ว่าตัวคุณเองก็เหมือนกับตนเป็นที่พึ่งแห่งตนอ่ะคุณเก่งมากเลยนะในช่วงเวลาที่อาจจะไม่มีใครก็แล้วแต่แต่คุณก็ยังมีความรู้สึกว่าคุณก็ยังพร้อมที่จะสู้ทีนี้พอพูดนะในเรื่องของตำแหน่งสุภะเนี่ยเรื่องของผู้ใหญ่ไปละเรามาดูในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าเกิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันก็จะเป็นสถานที่เก่าสถานที่โบราณหรือว่าการกราบไหว้อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับนักรบลองไปดูแล้วกันนะคะอาจจะเป็นแบบพระเจ้าตากก็ได้นะเป็นการไหว้เสริมดวงคุณหรือว่าใครที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นึกอยู่ในใจตามที่ปิ๊งบอกเนี่ยก็ลองดูนะก็เป็นการไหว้เป็นการเสริมดวงของคุณในช่วงสิ้นปีค่ะ ส่วนนะการทำบุญเสริมอย่างอื่นเพิ่มเติมให้ทำบุญนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของเสื้อผ้าอาจจะบริจาคเสื้อผ้ามือสองนะคะให้กับตามมูลนิธิต่างๆเด็กยากไร้หรือว่าคุณอาจจะไปตามจุดต่างๆก็ได้นะคะลองดูแล้วกันเพราะว่าขึ้นมาว่าคุณก็ไม่ได้แบบจะต้องเสียเงินอะไรมากมายลองดูแล้วกันอาจจะมีข้าวของใช้ในบ้านที่คุณไม่ได้ใช้ก็เอามาบริจาคซะเพื่อที่จะเป็นในเรื่องของการที่ให้กับคนที่เขามีน้อยกว่าเราแล้วก็รวมถึงคุณก็จะได้บุญด้วยก็ถือว่าสองทางเลยเคลียร์บ้านให้โล่งด้วยนี่เป็นไงล่ะ <laughs> อย่างที่สามที่คุณได้ไปนะคะและต่อมานะคะเราจะมาพูดถึงตำแหน่งสุดท้ายกันแล้วนั่นก็คือตำแหน่งลาภะนั่นเองค่ะพูดถึงในเรื่องโชคลาภค่ะโชคลาภจะมาจากความจะมาจากไหนนะจะมาจากความฝันแน่นอน จะมาจากความฝันจะมาจากการที่คุณคิดคุณนึกนะคะแล้วก็รวมถึงในเรื่องของเลขที่อยู่ในใจคุณแต่ว่าเลขเนี้ยมันเป็นเลขที่คุณแบบคิดมานานละคุณอาจจะตามมานานแล้วคุณแบบหยุดไปให้กลับมาเล่นเลขที่ตัวเองชอบอีกครั้งหนึ่งมีเกณฑ์แนวโน้มที่จะได้รับโชคลาภค่ะแล้วก็เดี๋ยวปิ๊งจะให้ในเรื่องของเลขนำโชคเพิ่มเติมกันนะคะทั้งหมดสี่ใบเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าจะมีเลขอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะโอเค ได้เรียบร้อยแล้วอ้าวไหนล่ะ <laughs> ครบหรือยังเนี่ย <laughs> หยิบเองงงเองไหนดูซิมีเลขอะไร แปดสามศูนย์ศูนย์นะคะถ้าเป็นเลขแปดกับเลขสามเนี่ยมันแทนค่ากันได้นะแปดแทนค่าสาม สามแทนค่าแปดค่ะแล้วก็มีศูนย์ ศูนย์ขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นเลขเบิ้ลถ้าเกิดมองอีกมุมนึงก็สามารถที่จะแทนค่าเลขเก้าได้ก็ลองดูแล้วกันนะคะส่วนใครที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งในการทำคลิปค่ะง่ายๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันมาได้เลยย้ำกันอีกรอบนึงนะคะขอกำลังใจนิดนึงละกันอขอให้เป็น ปีส่งท้ายที่ดีสำหรับชาวราศีกรกฎค่ะแล้วเรามาเจอกันใหม่ค่ะเดือนหน้าสวัสดีค่ะ